ลดราคาเกือบ1.2 ล้านแต่ตอนนี้มาขายแค่ไม่ถึง 300,000 บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ แต่พอมาดู องค์ลักษณะการนั่งแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น headroom หรือว่า legroom เนี่ยเหลือๆเลยครับ ใช้ได้นั่งสบายๆ2คนตัวใหญ่ๆอ่ะ2คนสบายๆเลย เห็นตัวที่ทำงานอยู่ไหมครับ ตัวนี้ใช้พลังงานไฟฟ้า มันยังมีตัวรูปเครื่องยนต์กับรูปแบตเตอรี่นี่เราใช้งานพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซลบอยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยมีรถที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในสถานการณ์ น้ำมันในราคานี้นะ พูดง่ายๆเลยว่าน้ำมันตอนนี้แพงมากบอยมีรถคันนี้ครับ เป็นรถพลังงานเชื้อเพลิงเบนซินกับ hybrid ครับผมเป็นรถ hybrid แล้วก็ พลังงานเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินนะครับคันนี้ครับเป็นเจ้า Toyota Prius ครับปี 2011 เป็นตัว 1.8 ครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเลยนะครับนะแต่บอกได้เลยว่ารถหลักล้านระดับเนี้ยนะครับ ขับสุดยอดจริงๆนะครับน่าใช้งานจริงๆ ราคาหลักล้านตอนนี้บอยขายอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับตอนออกป้ายแดงของเขานะครับราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาทลดราคาเกือบ1.2 ล้านแต่ตอนนี้มาขายแค่ไม่ถึง 300,000 บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail รถรอบคันกันครับว่ามีอะไรให้กันมาบ้างสำหรับรถราคาหลักล้านระดับนี้นะครับ เริ่มที่ไฟหน้าเลยครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็น dual projector เลยครับ เป็น dual projector ครับแล้วก็มาที่ด้านล่างที่เรา สะดุดตาตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวฉีดล้างไฟหน้าครับตัวนี้มีตัวฉีดล้างไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับด้านล่างครับตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้านบนของไฟตัดหมอกครับกระจังหน้าครับ ได้โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่เลยครับเป็นตาสีฟ้าหรือเป็นพื้นสีฟ้าสลับดำอยู่ข้างในด้วยนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ของ hybrid เลยครับ กระจังหน้าแบ่งเป็น2ช่องนะครับมีตัวลิ้นแล้วก็ตัวช่องลมนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดหูลากบอกได้เลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ย เรียบง่ายแล้วก็เก๋มากเลยง่ายๆว่าสวยหรูมาก พอมาถึงด้านข้างครับ เซ็นเซอร์ครับ parking sensor นะครับด้านหน้ากันชนให้มา2จุดนะครับซ้ายกับขวา ครับขนาดล้อครับคันนี้เป็นล้ออัลลอยครับเป็นล้ออัลลอยขนาดยางอยู่ที่ 195/65 R15 ครับเดี๋ยวบอยดูปียางให้ท่านผู้ชมก่อน ปียางเป็นปี 2020 ครับใช้ได้อีกยาวๆกันเลยนะครับนี่คันนี้น่าใช้งานจริงๆดอกยางยังเหลือๆล้นๆเลยด้านข้างครับให้โลโก้ของสัญลักษณ์ hybrid ครับ มาที่ด้านกระจกข้างครับกระจกข้างตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้วครับตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับ ข้างประตูมือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับตัวนี้เป็นสีออกเทาฟ้านะครับเทาอมฟ้านะ ตัวเริ่มต้นของเขาบอกได้เลยว่าพรีอุสตอนที่ทำมาทีแรกเนี่ยเป็นยอดขายที่ถล่มทลายมากเลยจริงๆครับสวยงามมากจริงๆมาที่ด้านท้ายครับ ให้ไฟเบรกมาครับนี่ครับไฟเบรกเป็น LED ครับ ไฟเบรกเป็น LED ให้มา3ตำแหน่งครับ1 2แล้วก็3ตรงนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันโลโก้ โตโยต้าขนาดใหญ่ครับ นี่เนี่ยอันนี้เป็นตัวหนังสือนะอันนี้เป็นโลโก้ซึ่งจะมีพื้นสีดำสลับกับสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองให้ปีกสปอยเลอร์หลังมาตัวนี้ ปีกสปอยเลอร์หลังก็ใบปัดน้ำฝนหลังเพราะว่าเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กครับ ลงมาด้านล่างครับกันชนครับ กันชนพื้นที่เต็ม 90% เลยเป็นสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็จะมีตัว parking sensor มาให้2จุดเหมือนกันซ้ายกับขวาครับ แล้วก็จะมี ตัวชายล่างสุดจะเป็นพลาสติกสีดำด้านครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับ บอกได้เลยว่าคุณภาพสีโดยรวมรอบคันตอนนี้บอยให้อยู่ที่ 90% ครับรถเป็นรถสีเดิมเลยรถสวยมากจริงๆครับเราแค่เอาเข้ามาขัดสีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรชักเงาแล้วก็สวยเลยครับรถคันนี้ถือว่าสวยเลยเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในเกี่ยวกับเรื่องตะเข็บบอดี้รถตะเข็บแล้วก็รายละเอียดความสวยงามของโครงสร้างหลักของรถกันครับไปชมกันครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลื้อตะเข็บดูเลยว่าความสวยงามของรถเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านผู้ชมดูภาพตามมาช้าๆเลยครับเห็นไหมครับตะเข็บสวยงามมากครับไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีแกะสมบูรณ์จริงๆ ครับ แล้วก็ตะเข็บ ตรงช่อง ประตูนี่ครับ ดูน็อตแก้มครับ น็อตแก้มเดิมรถอายุ10 ปีแล้วนะแต่บอกได้เลยว่าบอดี้ยังสวยขนาดนี้หาได้ยากจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาดูตัวเพจรถครับนี่ครับเพจ นี่ครับ เห็นไหมครับผลิตโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์นี่ครับแล้วก็อันนี้เป็นหมายเลข ตัวถังรถยนต์นะครับอันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์นะครับเนี่ยหมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องยนต์ เห็นไหมครับว่าตัวเพจเนี่ยสมบูรณ์เลยครับไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีแกะนี่สติ๊กเกอร์มอกครับ และอันนี้เป็นตัวน็อต สำหรับประตูหลังด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับ น็อตไม่เคยมีแกะเลยครับ ใครได้ไปใช้เนี่ยถือว่าสุดคุ้มจริงๆรถประหยัดน้ำมันในช่วงนี้บอกได้เลยว่าคนที่จะเอารถไปติดแก๊สก็กลัวใช่ไหมกลัวว่าจะมีปัญหาเครื่องยนต์แต่ตัวนี้มันประหยัดอยู่แล้วมันให้พลังงานเป็น hybrid มาด้วยสุดยอดจริงๆ ครับดูตะเข็บกันครับ เห็นไหมครับตะเข็บสวยมาก แล้วก็ดูตรงสะโพกครับ เนี่ยพื้นสะโพกครับ ลูบไปเนี่ยสีเดิมเลยครับไม่มีสากไม่มีละอองสีเลยครับ รถ10 กว่าปีได้ body เดิมขนาดนี้บอกสุดยอดจริงๆนะมาดูท้ายแล้วกันครับ ด้วยฝาท้ายขนาดใหญ่เนี่ยตัวโช้คเนี่ยนะเขายังสมบูรณ์อยู่ครับโช้คยังดีอยู่เลยไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัวน็อตยึดฝาท้ายครับ เห็นไหมครับ น็อตยึดฝาท้าย สมบูรณ์ทั้งสองฝั่งครับซ้ายและขวาครับ แล้วก็ตัวรางน้ำครับ มันจะมีตะเข็บถ้ามองเห็นภาพเห็นจะเห็นชัดๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตัวรางน้ำเดิมไม่เคยมีซ่อมไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีแกะอีกฝั่งเช่นกันครับ เห็นไหมครับ รางน้ำสวยรางน้ำเดิมทุกอย่างเลย ส่วนใหญ่จะดูตรงมุมนะครับซูมภาพตรงมุมเนี่ยมุมเนี่ยจะเจอบ่อยเวลารถมีอุบัติเหตุมาเนี่ยตัวนี้ก็จะรื้อก็จะแกะก็จะทำกันแต่ตัวนี้สมบูรณ์จริงๆอันนี้คือถาดรองจากป้ายแดงเลยนะแล้วมันก็จะมีแผ่นปิด ตัวนี้ เวลาใช้วางของข้างหลังแล้วก็มีแผ่นปิดตัวนี้ครับ แผ่นตัวนี้มันเอาออกได้นะ ตัวนี้เอาออกได้ นะครับตัวนี้เอาออกได้ เบาะก็สามารถพับไปได้ครับ เบาะนี่พับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการเก็บสัมภาระนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านขวากันครับ นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามสมบูรณ์จริงๆแล้วก็น็อตแก้มครับ เห็นไหมครับน็อตแก้มเดิมทุกอย่างเลยครับ ซอกเซิร์กทุกอย่างไม่เคยมีพ่นไม่เคยมีเก็บงานอะไรมาเลยครับ ถือว่ารถสมบูรณ์ในระดับ ง่ายๆดีกว่าว่าเรียกง่ายๆว่ารถไม่เคยมีโดนไม่เคยมีแกะไม่เคยมีรื้อเลยครับ เดี๋ยวมาชมประตูหลังกันครับ นี่ครับ ตะเข็บเป็นอาร์ค เห็นไหมครับสวยสมบูรณ์มาก แล้วก็ตัวสะโพกครับ นี่ครับ ตัวนี้ สีเดิมทุกอย่างไม่มีละอองสีไม่เคยมีพ่นเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับเรามาดูความสวยงามของตัวน็อตยึดฝากระโปรงกันเลยครับ เนี่ยบอยให้ดูทุกจุดแล้วนะนี่คือจุดสุดท้ายของหน้าห้องเครื่องเห็นไหมครับน็อตเดิมครับน็อตแก้มครับ ไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีแกะครับ นี่คานไฟแล้วอันนี้คานหน้ากล้องต้องดูภาพจากด้านในครับ เห็นไหมครับ คานหน้าเดิมทุกอย่างกรประตูเดิมเนี่ยกรฝากระโปรงเดิม นะครับ แล้วก็ คานไฟ มาถึงแก้มครับ แกนมีแล้วก็น็อตยึดฝากระโปรง เห็นไหมครับสวยสมบูรณ์มากจริงๆเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ hybrid ครับตัวนี้ให้ขนาดกำลังเครื่องยนต์มาที่ 1,800 ซีซี 136 แรงม้าครับ ตัวมอเตอร์นะครับถ้าเป็นมอเตอร์อย่างเดียวให้แรงม้ามาที่ 82 แรงม้าครับตัวนี้ไปบอกได้เลยว่าความคุ้มค่าของทุกคนนะครับตัวไปเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้รถยนต์เติมน้ำมันขนาดบอยเติมน้ำมันอย่างตัว ถูกสุดแล้วนะบอยรถบอยใช้ E85 ค่าน้ำมันบอยยังสู้แทบจะไม่ไหวเลยครับแต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการรถประหยัดเชื้อเพลิงจริงๆนะครับลองมาสัมผัสตัว hybrid ดูครับบอกได้เลยว่า เรียกง่ายๆว่าเติมน้ำมันไปเนี่ยน้ำมันแทบจะไม่ลดเลยเพราะว่าขณะวิ่งเนี่ยตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาคือจะสลับใช้ระหว่างเครื่องยนต์กับพลังงานไฟฟ้ามอเตอร์นะครับถ้าคุณวิ่งในระดับที่ไม่ได้เร็วมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานได้นะครับมันก็จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานแต่เมื่อตัวแบตเตอรี่มันเปอร์เซ็นต์มันลดลงมันอาจจะเอาเครื่องยนต์เข้ามาช่วยแต่ถ้าเวลาเร่งสูงๆอัตราอยู่ในประมาณวิ่งแบบปกติก็จะสลับใช้ระหว่างเครื่องยนต์กับเชื้อเพลิงช่วยเหลือกันตัวนี้ ออกมาเพื่อประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะบอยบอกได้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆสำหรับคันนี้สำหรับรายละเอียดตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์บอยให้มากกว่าตัวสีรถยนต์ครับตะเข็บเม็ดอาร์คบอยให้ 100% เลยครับเพราะรถไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีแกะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องน็อตแก้มน็อตอะไรคันนี้นะครับบอยบอกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมได้ไปนะครับ รถ 11 ปีแต่ไม่เคยมีแกะไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีอุบัติเหตุมาเลย สุดคุ้มจริงๆครับหารถมือสองอ่ะโอกาสบอกได้เลยว่า 40% ที่จะเจอรถแบบไม่ชนเลย 30-40% นะครับคันนี้อยู่ในหมวดนั้นบอกได้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆเดี๋ยวเราไปชมการทดลองขับกันครับว่าเจ้าตัวที่เป็นพลังงาน hybrid กับ เชื้อเพลิงเบนซินเนี่ยเวลาขับแล้วเนี่ย feel มันจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองกันครับ ครับแต่ก่อนที่เราจะไปลองขับกันพอเราเข้ามาถึงภายในเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู feel ของภายในก่อนครับว่าเป็นอย่างไรอันนี้เป็นกุญแจแบบ อีโมนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับใช้บนระบบ push start นะครับเราก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ท อย่างแรกเลยผมถามคำเดียวเลยท่านผู้ชมพอเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยสิ่งที่ได้ความรู้สึกคือมันเงียบมากครับเงียบมากจริงๆเงียบเงียบสนิทเลยแล้วก็พอได้เข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ย ทัศนวิสัยในการมองไปปุ๊บมามองที่หน้าจอตรงนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัว บอกถึง พลังงานของแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวเวลาวิ่งเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์โชว์ว่าเราขณะนี้เรากำลังใช้ตัวไหนอยู่ในการใช้ตัว น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์หรือว่าเป็นตัวแบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนนะครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ 944 กิโล คือคนเนี่ยกังวลละเอ๊ะถ้าเป็น hybrid แล้วแบตเตอรี่มันจะใช้ได้นานแค่ไหน บอยบอกได้เลยครับ รถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ชุดใหญ่ทั้งชุดเลย เมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานี่เอง แบตใช้อีกได้อีกยาวๆเลยครับ อย่างที่สบายใจเลยนะอีก 10 ปีสบายๆเลย บอกได้เลยว่าแบตอีก 10 ปีเนี่ยใช้แบบสบายๆ เพราะว่ารถเพิ่งเปลี่ยนมาปี 2020 นี่เอง มาถึงด้านบนครับ คอนโซลหน้าด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นพลาสติกครับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ได้หน้าจอบอกรายละเอียดในขนาดใหญ่ตรงนี้มาเลย ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ กิโลเมตร ระยะทางความเร็วนะครับ แล้วก็จะบอกถึงตำแหน่งเกียร์ เกียร์ไม่วุ่นวายเลยครับ เดี๋ยวเรามาศึกษากัน แล้วก็ตัว รองลงมาครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว แถบที่กั้นระหว่าง อันนี้คือคอนโซลท่อนที่1นะครับ ก็จะเป็นแถบกั้น ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ครับ ช่องแอร์ทางด้านซ้ายสุดก็จะเป็นของฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นช่องแอร์1ช่อง ตัวนี้ให้ช่องแอร์ทั้งหมด 4 ช่อง ตรงกลางครับเป็นช่องแอร์ ให้มา 2 ช่อง ก็จะมีแถบพลาสติกสีเทาตัวนี้มาครับ แล้วก็จะมาถึงแอร์ฝั่งของคนขับก็จะมีช่องหนึ่งนะครับ คอนโซลท่อนที่2รองลงมาตัวนี้มีที่เก็บของด้วย นะครับ ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรก็ได้ตรงนี้ มาถึงหน้าจอวิทยุครับ ตัวนี้วิทยุลูกค้า เปลี่ยนนะครับสักครู่นะ ครับวิทยุเลยนะครับ ก็เป็นสามารถเลือกโหมดได้ ตัวเนี้ยลูกค้าเปลี่ยนเป็นวิทยุแบบ Android มานะครับ ก็จะมีหมวดของตัว นะครับจะเป็นชูดนะครับ แล้วเป็นเกี่ยวกับ Google Go เยอะนะครับ เห็นไหมครับ มี Play Store ด้วย ได้วิทยุ Android ด้วย แล้วก็เชื่อมกับระบบ Multifunction ด้วยถือว่าใช้ได้เลยครับ มาถึงตรงท่อนกลางครับ เรา นั่ง Prius เนี่ย พอ feel ปุ๊บเนี่ย ทุกคนเคยบอกตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆ บอกว่าเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศ มันก็จริงนะ ตัวนี้เป็นคอนโซลกลาง คอนโซลกลางท่อนบนครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับระบบแอร์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมแอร์นะครับ แล้วตัวนี้ปรับอุณหภูมิ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับการไล่ฝ้า แล้วก็เป็นตัวปรับเปิดน้ำยานะครับ แล้วก็จะมีโหมดอากาศหมุนเวียนภายในรถ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ มาเจอตรงนี้ครับ น่าสนใจครับ โหมดการขับขี่ครับ นะครับ PWR ตรงนี้เป็นโหมดครับตัวใส่ตรงนี้เข้าไปก็จะทำให้รถเนี่ยขับเร็วและสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีแบบ Eco Car ประหยัดน้ำมันเลย และตัวนี้ครับ EV เมื่อแบตเตอรี่เราอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างเดียว กดปุ่ม EV ตรงนี้ครับ ตอนนี้มันขึ้นฟ้องว่า เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ ยังไม่พร้อมกัน ยังไม่พร้อมใช้งาน เพราะว่า คุณภาพ ระดับของเปอร์เซ็นต์แบตมันยังขึ้นไม่สูงมาก ตัวนี้ครับใช้วิ่งแบบพลังงานไฟฟ้าได้อย่างเดียว แล้วก็มาเป็นตัว เบรกมือไฟฟ้าครับ เบรกมือไฟฟ้าตำแหน่งไฟฉุกเฉินอยู่ทางนี้เกียร์ทีแรกบอยมาลองใหม่ๆบอยงงครับ อ่ะเรามาดูเกียร์ครับ ถ้าโยกลงมาที่ตัว D ปุ๊บนี่อ่ะนะครับโยกมาที่ตัว D ปุ๊บเกียร์นี่เดินหน้าละนะครับถ้าโยกขึ้นไปที่ตัว R ปุ๊บเนี่ยจะเป็นตัวถอยหลังนะครับ เป็นตัวถอยหลังแต่ถ้าลงมาที่ตัว B เนี่ย นะครับเราต้องเดินหน้าก่อนนะ ลงมาที่ตัว B เนี่ย เห็นไหมครับเดี๋ยว ลงมาที่ตัว B ปุ๊บเนี่ยสัญลักษณ์หน้าจอจะขึ้นตัวนี้ใช้สำหรับทางลาดชันครับทางลาดชันเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ แล้วก็มาถึงช่องเดี๋ยวขอกด เบรกมือตัวเบรกมือไฟฟ้าไว้ก่อนตัว P ครับ นี่ครับ ช่องสำหรับวางแก้วนะครับ1ตำแหน่งตัว วัสดุ ทั้งอันนี้เป็นพลาสติกครับพอมาถึงตัวที่สัมผัส ตัวแขนนะครับตัวนี้เป็น soft touch เป็นหนังนุ่มๆครับนุ่มแบบสบายๆมาก อีกอย่างหนึ่งตอนนี้รถเครื่องยนต์ดับแล้วครับตอนนี้แต่ก็ยังมีแอร์เย็นอยู่นะครับแอร์ก็ยังเย็นอยู่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้พลังงานน้ำมันนะตอนนี้ใช้เป็นพลังงานแบตเตอรี่เครื่องยนต์ดับเองเลยเรียบร้อย นะครับ ก็จะมีช่องวางแก้วให้ตรงนี้อีกครับ อีกช่องหนึ่งหรือจะดึงออกมาเพื่อเป็นช่องเก็บของก็ได้นะครับส่วนตัว เบาะ เลื่อนได้เปิดได้ครับ มีถาดนี่ ได้ตัวนี้มาครับ power outlet ครับ power outlet แล้วก็เป็นช่อง AUX ครับตัวนี้ ใส่ตรงนี้มาแล้วก็มาดูด้านล่างของคอนโซลครับ นี่ครับได้ power outlet มาอีกหนึ่งช่องครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นตัวระบบอุ่นเบาะนะครับซ้ายกับขวา นะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับแล้วก็มีลิ้นชัก ตรงท่อนนี้อ่ะพอเปิดลิ้นชักมาขอดูเรื่องเอกสารหน่อย นี่ครับ รถเป็นรถลำดับที่4ครับรถคันนี้เป็นลำดับที่4นะเบื้องต้นน่าจะครอบครองอยู่ประมาณ3มือนะครับอาจจะมีไฟแนนซ์เข้ามากั้นอีก1มือนะครับรถลำดับที่4ครับเป็นรถผู้หญิงใช้ครับเป็นรถผู้หญิงใช้ของนางสาวขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับแล้วก็จะมี book service โอ้เอกสารอยู่ครบเลยฮะ นี่ครับ คู่มือการรับประกันเขาจะบอกว่ารถเขาว่ารับประกันอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรายละเอียด เหมือนกับว่าการดูแลการใช้งานนะครับถึงระยะเท่าไหร่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วมาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับเรื่องด้วยเป็น Toyota Prius เนี่ยเอกสารเขาจะมีคู่มือการใช้งานเยอะแยะอันนี้สิ่งที่ควรรู้ก่อนใช้ Prius ก็ถือว่าได้มาครบครับเอกสารเดิมอยู่ครบ เดี๋ยวขอดูนี่ตรงนี้มีหน้า18หรือเปล่า นี่ครับมาแล้วครับหน้า18ครับ ก็มีการโอนกรรมสิทธิ์นะครับจากอยุธยาแคปิตอลเนี่ยมีไฟแนนซ์เข้ามาคั่นแล้วนะครับ แล้วก็มีโอนกรรมสิทธิ์มีไฟแนนซ์เข้ามาคั่นหนึ่งครับรถคันนี้ก็เปลี่ยนเจ้าของมาประมาณ3มือครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับจะวิ่ง150,000รับแบตก็เพิ่งเปลี่ยนมาอันนี้คือคู่มือการใช้งานเต็มระบบครับอันนี้คือรถยนต์ทั้งคันจะมีคู่มือการใช้งานเต็มระบบตัวนี้อยู่ เดี๋ยวบอยขอดูตรงสำเนาอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับเมื่อกี้ เรายังมีรายละเอียดที่ต้องดูกันอยู่ มาสะดุดตาตรงนี้เนี่ยตรงเอกสารตรงเนี้ยหาครบๆอย่างนี้ยากนะบอกได้เลย นี่ครับ รถเห็นไหมครับเป็นรถปี 2011 ครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันปี 254 รถปี 2011 ครับ พร้อมใช้งานจริงๆคันนี้เอกสารก็ครบทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยถือว่าน่าใช้ครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดผู้โดยสารทางด้านหลังกันบ้างครับ เอาละครับเราได้มานั่งในผู้โดยสารตอนที่2กันละเดี๋ยวขอปรับพนักพิงให้มัน โอเคก่อน องศาการนั่งผ่านเลยมาบอกได้เลยว่าถือว่าผ่านเลยครับโอเคเลยครับใช้ได้เลย วัสดุของหนังนะครับวัสดุของหนังเมื่อกี้เนี่ยขอโทษทีบอยยังไม่ได้บอกวัสดุของหนังด้านหน้าตัวเบาะตัวหนังนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับฝั่ง คนนั่งเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยฝั่งขวามือมีรอยยับนิดหน่อยนะครับมีรอยยับนิดหน่อยคุณภาพโดยรวมของหนังนะครับรอบคันบอยให้อยู่ที่ 80% ครับ 80% แต่หนังไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับแต่ถือว่าองศาการนั่งดีเลย วิ่งต่างจังหวัดสบายๆเลยอุณหภูมิแอร์ที่เข้ามาปะทะหน้าถึงครับแอร์เย็นถึงเลยถึงแม้ขึ้นตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ได้ติดนะครับแต่ว่าแอร์เย็นถึงเลย ผู้โดยสารด้านหลังให้อะไรมาบ้างมาดูกันนี่ครับที่วางแก้ว พร้อมที่พนักที่เท้าแขน ครับผมตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยสูง 176 นะครับสูง 176 น้ำหนักอยู่ที่ 107 กิโลกรัมแต่พอมาดู องค์ลักษณะการนั่งแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น headroom หรือว่า legroom เนี่ยเหลือๆเลยครับ ใช้ได้นั่งสบายๆ2คนตัวใหญ่ๆอ่ะ2คนสบายๆเลยหรือว่าถ้าเป็นไม่ตัวไม่ใหญ่มากนะนั่ง3คนได้สบายเลยครับเพราะว่าพนักพิงเนี่ยเขารองรับมาถึง3ตำแหน่งครับพนักพิงหลังเนี่ย พนักพิงตรงหมอนรองคอเนี่ยรองรับมา3ตำแหน่ง มาถึงเพดานครับ สะอาดมากสวยงามมากให้ไฟ อ่านหนังสือมานะครับตรงด้านหลังนี่1ตำแหน่งส่วนด้านหน้าเนี่ยครับไฟก็จะ ให้มา2ตำแหน่ง นะครับ2ตำแหน่งแล้วก็มี ตัว ที่ใส่แว่น โอเคครับ feel การนั่งใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงกันเอาละครับเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันครับอย่างแรกเลยตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องเอาไว้แล้วแต่สิ่งที่บอยสัมผัสได้เลยก็คือว่าเหมือนมันไม่สตาร์ทเครื่องเลยนะใครใช้พรีอุสบอกไว้เลยนะอย่าสตาร์ท2รอบ ครับบอกได้เลยว่ามันเงียบมากนะครับเดี๋ยวลองดูครับเข้าเกียร์ครับ มาที่เกียร์ D แล้วครับ ขนาดออกตัวตอนนี้บอยก็ยังใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับตัวจะมีตัวเกี่ยวกับการชาร์จ ตัวนี้ มี Adaptive Cruise Control ด้วย โทษทีที่บอยไม่ได้บอกในช่วงแรกที่ดูไปนะครับกล้องจับภาพมาที่พวงมาลัยครับ นะครับ เปิดไฟเห็นชัดๆตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ Multifunction แล้วก็จะเป็นตัว เกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ครับแล้วก็จะมีตัว Cruise Control อยู่ใต้พวงมาลัยตรงนี้ครับ พวงมาลัยเป็น Multifunction แล้วก็มี Airbag ถุงลมนิรภัย ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะมี Airbag อยู่ทั้งหมด 9 ใบ ครับ พอได้ออกตัวมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นตัว พลังงานไฟฟ้าอยู่ มันมีตัวหนังสือสัญลักษณ์ Eco ขึ้นอยู่ข้างบนด้วย กดออกเนี่ยเห็นไหมครับถ้ากดเป็น Eco ก็จะเป็นตัว Eco ขึ้น อ่ะครับเดี๋ยว ลองใช้ความเร็วกันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองเหยียบดูนะ อ่ะ มันก็จะไม่ได้ปูดปาร์ตถึงขนาด ออกตัวแบบ เครื่องยนต์ ที่ว่าเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแบบ ล้วนๆนะแต่ตัวนี้มันให้ความรู้สึกนุ่มสบายแต่เหยียบก็พุ่งนะเนี่ยเหยียบก็พุ่งเลย ทัศนวิสัยในการมองมันมีตัว Pop up Display ขึ้นมาตรง จะเห็นเฉพาะฝั่งคนขับนะมันจะเป็นตัวเลขความเร็วขึ้นมาตรงกระจกเนี่ยกระจกหน้าเนี่ยมันจะมีตัวสะท้อนอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ความเร็วเนี่ยจะขึ้นมาตรงนี้เลยมองเห็นได้ชัดดี พอทัศนวิสัยในการมองอ่ะบอกได้เลยว่าเยี่ยมมากเพราะมันมองเห็นหมดทุกจุดมุมอับตามีน้อยมาก แล้วก็เครื่องยนต์เงียบมาก เนี่ยลองเหยียบดูเนี่ย ก็พุ่งนะ แต่ว่ามันจะไปแบบ เนิบและความเร็วส่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้กระชากอะไรขนาดนั้น เหมาะสำหรับการใช้งานคนที่ต้องการหารถที่ประหยัดพลังงานจริงๆก็โอเคเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามา เข้ามาในโชว์รูมเห็นไหมทางขรุขระทางขึ้นลงเสียงโช้คเสียงช่วงล่างไม่มีดังเลยครับ น่าใช้งานจริงๆบอยว่ามันขับนุ่มสบายอะนะครับใครที่คิดว่าต้องการรถนุ่มๆสบายๆขับแบบประหยัดประหยัด คันนี้สุดยอดแล้วล่ะ น่าใช้งานที่สุดแล้ว ด้วยราคาของเขาที่น่าตกใจอะ รถล้านกว่าขายแค่ไม่ถึง300,000ถือว่าใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ แล้วมาดูตัวปรับตัวนี้กัน เดี๋ยวบอยจะให้ดู พอมาเป็น Prius ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันขึ้นมาที่หน้าจอเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยว่าจะเป็นตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะครับตัวนี้ปรับอุณหภูมิปรับโทษทีครับตัวนี้จะปรับตัวทิปเขียวของตัว ไมล์นะครับ ค่าเฉลี่ยของไมล์ด้านบนแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เห็นไหมครับ การใช้พลังงานตัวล่างเนี่ยปรับอุณหภูมิแอร์ครับฝั่งนี้เห็นไหมครับอุณหภูมิแอร์จะลดลงหรือว่าจะเพิ่มขึ้น นี่มันจะมีตัวสัญลักษณ์เด้งขึ้นมาด้วยแล้วพอเรามาปรับตัวเสียง เห็นไหมครับ มาที่ฟังก์ชันที่เชื่อมอยู่เนี่ยมองทำให้เรามองเห็นตรงหน้าจอด้วยออกแบบมาได้ดีมากซึ่งในรถคันอื่นรถรุ่นไหนก็ไม่เห็นมาเป็นแบบนี้นะครับถือว่าใช้งานได้ดี พอมาเข้าตัวเกียร์ถอย เห็นไหมครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ ตัว P กระพริบอยู่แล้วก็มีเสียงเตือนว่ารถคุณกำลังถอยอยู่เห็นตัวที่ทำงานอยู่ไหมครับ ตัวนี้ใช้พลังงานไฟฟ้า มันจะมีตัวรูปเครื่องยนต์กับรูปแบตเตอรี่นี่เราใช้งานพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ได้ใช้น้ำมันเลย บอกได้เลยว่าน่าใช้งานจริงๆครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ลองมาขับดูครับลองมาขับดูเข้ามาหาบอยที่โชว์รูมน่าสนใจจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปรายละเอียดของราคาคันนี้กันแล้วก็ใครที่จะออกรถคันนี้ได้บ้างทำงานทำอาชีพอะไรไปชมกันครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Prius คันนี้บอยบอกได้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆครับเพราะว่าราคาของเขานะครับขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองจากราคาป้ายแดง 1,190,000 บาทคันนี้สุดคุ้มจริงๆในยอดราคา 299,000 บาทเนี่ยผ่อนกันยังไงมาฟังรายละเอียดกันนะครับ 299,000 บาทถ้าเราเลือกผ่อนชำระที่ 6 ปีนะครับจะผ่อนอยู่เดือนละไม่เกิน 6,000 บาท 72 งวดครับผ่อนประมาณ 6,000 บาท 72 งวดลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับพนักงานบริษัทเนี่ยก็ พนักงานโรงงานง่ายๆดีกว่าเซลล์อาชีพเซลล์เนี่ยบอกได้เลยว่าเซลล์ที่ต้องวิ่งติดต่อลูกค้าเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆใครอยากหาคันนี้และเป็นเซลล์เนี่ยอยากจะประหยัดค่าน้ำมันเนี่ยน่าใช้งานมากครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าครับพ่อค้าแม่ค้าเอกสารนะครับพนักงานบริษัทก็สำเนาทะเบียนสำเนาบัตรประชาชนนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับพนักงานโรงงานที่เงินเดือนไม่ได้ผ่านบัญชีนะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับหนังสือรับรองเงินเดือนแค่นั้นนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ง่ายๆเลยว่าสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านมีหน้าร้านให้ตรวจสอบจบเลยครับแค่นี้เองได้เป็นเจ้าของเจ้า Toyota Prius คันนี้นะครับใครกำลังมองหาอยู่บอกได้เลยว่าของบอยเหลือคันเดียวนานๆจะเข้ามาทีรถคันนี้รุ่นเนี้ยประเภทเนี้ยจอดไม่เกิน2สัปดาห์ครับไปแน่นอนครับใครกำลังมองหาอยู่ติดต่อเข้ามาหาบอยที่เบอร์โทรศัพท์หรือ ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปวันนี้บอยขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะครับบอกได้แล้วบอกเลยนะครับว่าจอดไม่นานแน่ทักหาบอยเลยครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com